ประโยชน์ของลูกพลับ ลูกพลับเป็นผลไม้ที่มีรสหวานหอมอร่อย และเต็มไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากมาย 1. อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ลูกพลับมีสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิด เช่น เบต้าแคโรทีน วิตามินซี วิตามินเอ และฟลาโวนอยด์ สารเหล่านี้ช่วยปกป้องเซลล์ร่างกายจากความเสียหาย ชะลอวัย และลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรังต่างๆ เช่น โรคมะเร็ง โรคหัวใจ และโรคอัลไซเมอร์ 2. บำรุงสายตา ลูกพลับมีสารลูทีนและซีแซนทีน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยบำรุงสายตา ป้องกันจอประสาทตาเสื่อม และลดความเสี่ยงของโรคต้อกระจก 3. เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ลูกพลับมีวิตามินซีสูง ซึ่งช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ป้องกันหวัดและโรคติดเชื้อต่างๆ 4. บำรุงระบบย่อยอาหาร ลูกพลับมีใยอาหารสูง ซึ่งช่วยบำรุงระบบย่อยอาหารป้องกันท้องผูก และช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานเป็นปกติ 5. ลดระดับคอเลสเตอรอล ลูกพลับมีใยอาหารชนิดละลายน้ำได้ ซึ่งช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด ป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือด 6. ควบคุมน้ำหนัก ลูกพลับมีแคลอรี่ต่ำและใยอาหารสูง ช่วยให้อิ่มนาน เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก 7. บำรุงกระดูกและฟัน ลูกพลับมีแคลเซียมและฟอสฟอรัสสูง ซึ่งช่วยบำรุงกระดูกและฟันป้องกันโรคกระดูกพรุน 8. ลดความดันโลหิต ลูกพลับมีโพแทสเซียมสูง ซึ่งช่วยลดความดันโลหิต ป้องกันโรคความดันโลหิตสูง 9. บำรุงผิวพรรณ ลูกพลับมีวิตามินซีและวิตามินเอสูง ซึ่งช่วยบำรุงผิวพรรณชะลอวัย และลดริ้วรอย 10. ลดความเครียด ลูกพลับมีแมกนีเซียมสูง ซึ่งช่วยคลายเครียดผ่อนคลาย และช่วยให้นอนหลับสบาย นอกจากนี้ลูกพลับยังมีสรรพคุณอื่นๆ อีกมากมาย เช่น แก้อาการไอ แก้เจ็บคอ แก้อาการท้องเดิน แก้อาการท้องร่วง แก้อาการปวดประจำเดือน ข้อควรระวัง ไม่ควรรับประทานลูกพลับที่ยังไม่สุก เพราะอาจทำให้เกิดอาการท้องเสีย ไม่ควรรับประทานลูกพลับในปริมาณมากเกินไป เพราะอาจทำให้เกิดอาการท้องอืด ลูกพลับเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากมาย เหมาะสำหรับรับประทานเป็นผลไม้สด นำมาทำสลัดผลไม้แช่อิ่ม หรือแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น แยมเยลลี่ และน้ำผลไม้